สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายงานการเมืองวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องราวความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา แต่เราจะไม่ได้มองจากมุมที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ครับ
เราจะมองผ่านสายตาของสื่อต่างชาติ
ซึ่งภาพที่ออกมาเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยก็ได้นะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการปะทะกัน แต่เป็นเรื่องของเกมการเมืองที่ใหญ่กว่านั้นมาก
ค่ะ เป็นเหมือนสงครามอีกสมรภูมิหนึ่งเลย คือสมรภูมิข่าวสารที่ทั้งสองฝ่ายพยายามจะสร้างเรื่องเล่าของตัวเอง ให้ประชาคมโลกเชื่อให้ได้
น่าสนใจมากค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ฝั่งไทยก่อนเลย ในเกมนี้เนี่ยเราเดินหมากแรกยังไงคะ
จากข้อมูลที่เรามีนะครับจะเห็นชัดเลยว่าฝั่งไทยเลือกใช้กลยุทธ์เชิงรุกเลยครับ โดยพุ่งเป้าไปที่สื่อตะวันตก
อ๋อ คือเจาะจงไปเลย
ใช่ครับ มีการเคลื่อนไหวที่สำคัญมาก คือการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในตอนนั้น คุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว ให้สัมภาษณ์พิเศษกับสถานีโทรทัศน์ Al Jazeera
Al Jazeera เลยเหรอคะ
ครับ แล้วไม่ใช่แค่การตอบคำถามสั้นๆนะครับ แต่เป็นการให้สัมภาษณ์แบบเจาะลึก ยาวเกือบ แปด นาทีเต็มๆ
โห แปด นาทีนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะคะสำหรับสื่อระดับโลกแบบนั้น การเลือก Al Jazeera นี่ก็น่าสนใจนะคะ มันเหมือนเราไม่ได้คุยกับโลกตะวันตกอย่างเดียว
เป็นไปได้สูงมากครับ ว่าเป็นการเลือกเวทีที่คิดว่าจะสื่อสารได้ตรงจุดที่สุด แล้วประเด็นที่ท่านรัฐมนตรีเน้นย้ำเนี่ยก็ชัดเจนมากครับ มีอยู่ สาม ข้อหลักๆ เลย
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ข้อแรกเลยคือยืนกรานหนักแน่นว่า ไทยไม่ใช่ฝ่ายเริ่มยิงก่อน แต่เป็นกัมพูชา
อืม คือเราเป็นฝ่ายตั้งรับ
ถูกต้องครับ ข้อ สอง คือการชูหลักฐานเรื่องที่ทหารไทยเราไปเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล เพื่อจะบอกว่ากัมพูชาเนี่ยไม่ได้ทำตามข้อตกลงที่เคยให้ไว้
อ๋อ เป็นการชี้ให้เห็นว่าอีกฝ่ายไม่รักษาคำพูด
ใช่ครับ แล้วข้อสุดท้ายเนี่ยผมว่าเป็นหมัดฮุกเลย คือการแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวมาก โดยบอกว่าก้าวแรกของการแก้ไขต้องมาจากกัมพูชา คือต้องหยุดการกระทำที่มันตรงข้ามกับที่พูดสักที
ของเราแบบนี้ว่ายังไง
CNN ตีความทันทีเลยครับว่านี่เป็นสัญญาณที่น่ากังวล
น่ากังวล
ครับ เขารายงานเลยว่าท่าทีแบบนี้อาจจะหมายถึงการสู้รบอาจยกระดับขึ้น
โห
เพราะมันเหมือนการส่งสารว่ากองทัพไทยพร้อมจะปฏิบัติการต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าอธิปไตยของเราจะไม่ถูกคุกคามอีก
ก็คือเป็นการประกาศจุดยืนว่าเราพร้อมสู้เต็มที่เพื่อปกป้องดินแดนของเรา
ใช่เลยครับ
โอเคค่ะ ในขณะที่ไทยเรากำลังเดินเกมรุกทางสื่อแบบเต็มที่ขณะนี้ แล้วฝั่งกัมพูชาล่ะคะ เขาตอบโต้กลับมายังไงบ้าง
กัมพูชานี้เลือกใช้กลยุทธ์ที่ต่างออกไปเลยครับ แต่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย
ยังไงคะ
คือแทนที่เขาจะไปออกสื่อสู้กันตรงๆนะครับ เขาเลือกใช้ช่องทางการทูตในการโต้กลับ
การทูต
ครับ โดยให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชา หรือ ซี เอช อาร์ ซี ทำหนังสือร้องเรียนโดยตรงไปถึงเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสเลย
เดี๋ยวนะคะ ร้องเรียนไปที่ทูตฝรั่งเศสเหรอคะ มันไปเกี่ยวกันได้ยังไง
มันเกี่ยวตรงเป้าหมายของการร้องเรียนครับ เขาไม่ได้ร้องเรียนรัฐบาลไทยนะ
อ้าว แล้วร้องเรียนใครคะ
เขาร้องเรียนพฤติกรรมของนักข่าวอิสระคนหนึ่งของสำนักข่าว เอ เอฟ พี ที่ประจำอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อ
ครับ แล้วก็กล่าวหาว่านักข่าวคนนี้เนี่ยรายงานข่าวให้กับสถานีโทรทัศน์ฟรองซ์แวงกัดของฝรั่งเศสอย่างลำเอียง
โอ้โห เป็นกลยุทธ์ที่ซับซ้อนมากนะคะ คือแทนที่จะสู้กันด้วยข้อมูล กลับเลือกโจมตีความน่าเชื่อถือของคนส่งสารแทน
ใช่เลยครับ
แล้วความลำเอียงที่เขาอ้างถึงเนี่ยคือเรื่องอะไรเหรอคะ
ตัวอย่างที่เขายกมาก็คือการที่ฟรองซ์แวงกัดพาดหัวข่าวโดยใช้คำว่า ปฏิบัติการทางอากาศของไทยเป็นการป้องกันตนเอง
Self defense.
ใช่ครับ ซึ่งกัมพูชามองว่านี่คือการเข้าข้างไทยชัดๆ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าสื่อเจ้านี้เพิกเฉยต่อหลักฐานที่ฝั่งกัมพูชาเสนอ ว่าทหารไทยต่างหากที่บุกเข้าไปโจมตีก่อนในดินแดนของเขา
อืม มันคือการพยายามทำลายความชอบธรรมของเรื่องเล่าฝั่งไทย โดยการบอกว่าสื่อที่รายงานน่ะมีธงในใจอยู่แล้ว
นั่นแหละครับ เป็นการสู้กันคนละเวทีเลย ฝ่ายหนึ่งใช้สื่อเป็นอาวุธ อีกฝ่ายใช้การทูตมาหักล้างความน่าเชื่อถือของสื่อนั้น
เป็นเกมที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ยิ่งตอกย้ำบทวิเคราะห์ที่ลึกลงไปกว่านั้น จากแหล่งข่าวของเราใช่ไหมคะ ที่บอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องพิพาทชายแดน
ถูกต้องครับ และนี่คือจุดที่บทวิเคราะห์ของสื่อต่างชาติส่วนใหญ่ไปตรงกันหมดเลย คือพวกเขามองข้ามเรื่องใครยิงใครก่อนไปแล้ว
แล้วเขามองไปที่อะไรแทนคะ
เขาพุ่งเป้าไปที่การเมืองภายในของทั้งสองประเทศเลยครับ ว่าเป็นตัวขับเคลื่อนที่แท้จริงของความขัดแย้งครั้งนี้
การเมืองภายใน
ใช่ครับ ถึงขั้นที่ว่ามีนักวิเคราะห์บางคนใช้คำแรงมากเลย โดยเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเป็นสงครามโง่ๆหรือ a stupid war
สงครามโง่ๆเลยเหรอคะ คำนี้แรงมากนะ ทำไมถึงมองไปถึงขนาดนั้นคะ
เพราะในมุมของนักวิเคราะห์ภายนอกนะครับ เขามองว่ามันเป็นความขัดแย้งที่ไม่มีใครได้ประโยชน์จริง ๆ เลย
อืม
มันสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาล ทั้งการค้าชายแดน การท่องเที่ยว แรงงาน แต่สงครามนี้กลับถูกขับเคลื่อนด้วยเอ่อลัทธิชาตินิยมที่นักการเมืองของทั้งสองฝ่ายจงใจปลุกขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเอง
เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆ
ครับ สถานีฟรองซ์แวงกัตเทรอ้างคำพูดของนักวิชาการชื่อเดวิดแคมโรที่ชี้ไว้น่าคิดมากเลยครับ เขาบอกว่าทั้งสองฝ่ายต่างมีแรงจูงใจทางการเมืองที่เห็นตรงกันว่าควรจะมีความขัดแย้ง
โอ้โห ประโยคนี้น่ากลัวนะคะ เห็นตรงกันว่าควรจะมีความขัดแย้ง เหมือนกับว่าความขัดแย้งนี้เป็นสิ่งที่ผู้มีอำนาจของทั้งสองฝั่ง ต้องการให้มันเกิดขึ้นด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
งั้นเรามาลองเจาะลึกแรงจูงใจที่ว่านี้กันหน่อยค่ะ ตามรายงานข่าวแล้ว ฝั่งไทยเรามีแรงจูงใจทางการเมืองอะไร ที่ทำให้ความขัดแย้งนี้มันดู สะดวกที่จะเกิดขึ้นค่ะ
สำหรับฝั่งไทยนะครับ บทวิเคราะห์จะพุ่งเป้าไปที่ตัวนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงที่ใกล้จะมีการเลือกตั้ง
อ๋อ จังหวะมันพอดี
นั้นการสร้างจุดยืนที่แข็งกร้าวต่อกัมพูชาเนี่ย ก็เลยถูกมองว่าเป็นกลยุทธ์ที่อาจจะนำมาใช้เพื่อปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมา
เพื่อกลบข่าวน้ำท่วม แล้วก็ดึงคะแนนนิยมกลับมา
อะไรทำนองนั้นเลยครับ หวังว่าจะช่วยได้ก่อนถึงวันเลือกตั้ง
มันเป็นเหมือนสูตรสำเร็จทางการเมืองที่เห็นได้บ่อยๆ ทั่วโลกเลยเนาะ พอการเมืองในบ้านมีปัญหาก็สร้างศัตรูนอกบ้านขึ้นมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
ใช่เลยครับ
แล้วทางฝั่งกัมพูชาล่ะคะ เขาก็ใช้สูตรเดียวกัน แต่แก้ปัญหาคนละเรื่องหรือเปล่า
ทิศทางคล้ายกันมากครับ บทวิเคราะห์มองไปที่นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตซึ่งตอนนั้นกำลังเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักเลยจากปัญหาเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์
อ๋อ แก๊งคอลเซ็นเตอร์
ใช่ครับ ที่มีฐานอยู่ในกัมพูชาแล้วก็สร้างความเสียหายไปทั่วภูมิภาค ปัญหานี้มันสร้างความไม่พอใจให้ทั้งคนในประเทศ แล้วก็มีแรงกดดันจากนานาชาติด้วย
ค่ะ
การจุดประเด็นความขัดแย้งที่ชายแดนขึ้นมา ก็เลยอาจจะเป็นเครื่องมือชั้นดีในการเบี่ยงเบนความสนใจของสาธารณชน จากปัญหาใหญ่ที่รัฐบาลกำลังโดนโจมตีอยู่
ให้คนหันไปกังวลเรื่องความมั่นคงของชาติแทน
นั่นแหละครับ
กลายเป็นว่าเรามีผู้นำสองประเทศที่ต่างก็กำลังเจอปัญหาภายในของตัวเอง แล้วความขัดแย้งชายแดนก็ผุดขึ้นมาในจังหวะที่อบผสมพอดีเลย
ครับผม
เป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะมองโลกในแง่ร้าย แต่ก็น่าคิดมากนะคะ แล้วมุมมองแบบนี้มีแค่สื่อตะวันตกที่คิด หรือว่าสื่อจากขั้วอำนาจอื่นเขาก็มองแบบเดียวกันคะ
นี่คือสิ่งที่ทำให้น้ำหนักของบทวิเคราะห์นี้ มันมีมากขึ้นไปอีกครับ
อ๋อเหรอคะ
เพราะไม่ใช่แค่สื่อตะวันตกเท่านั้น สื่ออย่าง เอ บี ซี News ของออสเตรเลีย หรือแม้กระทั่งสำนักข่าวซินหัวของจีน ซึ่งปกติจะมีมุมมองที่ต่างออกไป
ค่ะ
ก็ยังรายงานไปในทิศทางเดียวกันครับว่า ความขัดแย้งครั้งนี้มีปัจจัยเรื่องการเมืองภายในเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างปฏิเสธไม่ได้เลย
การที่สื่อจากหลาย ๆ ค่ายมองเห็นภาพตรงกันแบบนี้ มันก็ยิ่งทำให้เราต้องฉุกคิดว่ามันอาจจะมีมูลความจริงอยู่มากจริงๆ
ใช่ครับ
พอฟังแบบนี้แล้วมันน่าเศร้านะคะ คือทั้งหมดนี้เป็นเกมการเมืองที่เล่นกันโดยมีอำนาจเป็นเดิมพัน แต่คนที่ต้องจ่ายราคาจริง ๆ คือคนธรรมดา ในรายงานเหล่านี้ได้พูดถึงผลกระทบต่อผู้คนบนพื้นที่บ้างไหมคะ
พูดถึงครับ และเป็นภาพที่น่าสะเทือนใจมาก
อืม
สำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนนะครับ เขารู้สึกเหมือนกลายเป็นตัวประกอบในละครการเมือง ที่ตัวเองไม่ได้มีส่วนร่วมในการเขียนบทเลย
หอ ใช้คำว่าตัวประกอบเลยอะ
ครับ ลองนึกภาพตามสิครับ เมื่อวานยังค้าขายกับเพื่อนบ้านที่อยู่อีกฝั่งได้อยู่เลย แต่วันนี้กลับถูกบอกว่าคนพวกนั้นคือศัตรู
แค่เพราะนักการเมืองในเมืองหลวงประกาศอะไรออกมาบางอย่าง
ใช่ครับ ชีวิตที่เคยสงบสุข ต้องอยู่กับความหวาดระแวง ไม่รู้ว่าเสียงปืนจะดังขึ้นมาอีกเมื่อไหร่
มันคือการ พรากชีวิตปกติของพวกเขาไปเลยนะคะ ความสัมพันธ์ที่สร้างกันมานานถูกทำลายลงในชั่วข้ามคืน แล้วผลกระทบทางเศรษฐกิจล่ะคะ การค้าขายการท่องเที่ยวมันพังไปขนาดไหน
แน่นอนครับ เศรษฐกิจท้องถิ่นที่พึ่งพาการค้าชายแดนกับการท่องเที่ยวเป็นหลักเนี่ย แทบจะหยุดชะงักลงทันที ตลาดที่เคยคึกคัก ก็กลายเป็นตลาดร้าง
นักท่องเที่ยวก็คงหายหมด
หายหมดเลยครับ นี่คือต้นทุนที่คนตัวเล็กตัวน้อยต้องจ่ายโดยที่พวกเขาไม่มีสิทธิ์เลือกเลย มันแสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของชีวิตคนธรรมดาที่ถูกการเมืองระดับชาติเข้ามาแทรกแซงได้อย่างเจ็บปวดมากครับ
แล้วในภาพที่ใหญ่ขึ้นมาอีกล่ะคะ ในระดับภูมิภาคอาเซียน การที่สองประเทศสมาชิกมา ขัดแย้งกันเองแบบนี้มันส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของกลุ่มขนาดไหน
โอ้โห สั่นคลอนความเชื่อมั่นอย่างรุนแรงเลยครับ เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดคำถามตัวโตๆขึ้นมาเลย เกี่ยวกับเสถียรภาพและความเป็นเอกภาพของอาเซียน
ว่าตกลงแล้วกลไกการแก้ปัญหาของเรามันมีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่า
ใช่เลยครับ ทำให้ชาติมหาอำนาจอย่างญี่ปุ่นกับออสเตรเลียต้องออกมาแสดงความกังวลอย่างเปิดเผยเลย มันทำให้ภาพลักษณ์ของอาเซียนที่พยายามจะสร้างความเป็นปึกแผ่น ดูอ่อนแอลงในสายตาประชาคมโลกทันที
หลังจากที่เราไล่เรียงกันมาทั้งหมดตั้งแต่เกมบนหน้าจอทีวี การเมืองเบื้องหลัง ไปจนถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงกับผู้คน ถ้าจะให้สรุปบทเรียนสำคัญจากข้อมูลทั้งหมดนี้ คิดว่าอะไรคือแก่นที่เราควรจะจดจำไว้คะ
ผมว่ามีบทเรียนสำคัญอยู่ สอง ข้อใหญ่ ๆ เลยครับ
ค่ะ
ข้อแรกคือความขัดแย้งระหว่างประเทศในโลกยุคใหม่นี้ มันไม่ได้วัดกันแค่กำลังทหารอีกต่อไปแล้ว การสู้รบทางข้อมูลข่าวสาร เพื่อช่วงชิงความชอบธรรมในเวทีโลก กลายเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย
ใครคุมเรื่องเล่าได้ คนนั้นก็กุมความได้เปรียบ
ถูกต้องครับ
นั่นคือบทเรียนข้อแรก แล้วข้อที่สองล่ะคะ
บทเรียนข้อที่ สอง ซึ่งผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยนะ คือการที่สื่อต่างชาติพร้อมใจกันมองว่า นี่คือสงครามโง่ๆที่ถูกขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ทางการเมือง
อืม
มันคือกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนภาพให้เราเห็นว่า โลกภายนอกมองเราอย่างไร และมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยที่ดังมากว่า การใช้ลัทธิชาตินิยมเป็นเครื่องมือทางการเมืองนั้น มันอันตรายและเปราะบางขนาดไหน
ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วมันมักจะนำไปสู่ความสูญเสียที่ไม่จำเป็นสำหรับทุกคน สถานการณ์แบบนี้มันไม่ได้ต้องการฮีโร่ในสนามรบ แต่มันต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์
และกล้าหาญพอที่จะเลือกการเจรจามากกว่าความรุนแรง
ใช่เลยครับ เพราะในสงครามแบบนี้ต่อให้ชนะในสนามรบ ก็อาจจะพ่ายแพ้ในสายตาชาวโลกอยู่ดี และสุดท้ายแล้วทุกคนก็คือผู้สูญเสียเหมือนกัน
ขอบคุณมากค่ะ เป็นบทสรุปที่ชวนให้คิดตามจริง ๆ นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องรายงานการเมืองวันนี้ เพื่อไม่ให้พลาดการวิเคราะห์ข่าวสารที่รอบด้านแบบนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้เราปิดลงด้วยคำถามที่น่าอึดอัดใจเหมือนกันนะคะ ว่าในวันที่ความขัดแย้งระหว่างประเทศ อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง แล้วประชาชนธรรมดาอย่างเรา จะสามารถแยกแยะความจริงออกจากเรื่องเล่าที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างแยบยลได้อย่างไร สวัสดีค่ะ